รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุขโดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ ภารกิจของมุสลิมในเดือนรอมฎอน 1. การถือศีลอด โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย การถือศีลอดได้ถูกบัญญัติแก่พวกเจ้า ดังเช่นได้ถูกบัญญัติแก่ประชาชาติก่อนหน้าพวกเจ้า เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ยำเกรง อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่ 183 คุณสมบัติของผู้ถือศีลอด 1. ต้องเป็นมุสลิม 2. ต้องบรรลุศาสนภาวะ 3. มีสติสัมปชัญญะ 4. ไม่ใช่ผู้เดินทาง 5. มีความสามารถถือศีลอดได้ตลอดวัน 6. ต้องเป็นสตรีที่ปราศจากเลือดประจำเดือน เลือดไฮดหรือนิฟาส เลือดหลังคลอดบุตร ขั้นตอนการถือศีลอด 1. ตั้งเจตนา เนียด ช่วงเวลาตั้งเจตนา ต้องตั้งเจตนาก่อนแสงอรุณขึ้นในทุกคืนของเดือนรอมฎอน วิธีการตั้งเจตนาไม่มีเงื่อนไขว่าต้องกล่าวเป็นวาจา 2. งดเว้นจากการกิน การดื่ม การมีเพศสัมพันธ์ และการทำให้เสียศีลอดในช่วงกลางวัน มารยาทของผู้ถือศีลอด ให้ล่าช้าในการรับประทานอาหารซาฮูร รับประทานอาหารดึกเพื่อเตรียมตัวถือศีลอดในวันต่อไป ระยะเวลามาตรฐานที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นต้นแบบ คืออ่านอัลกุรอาน 50 โองการก่อนเข้าเวลาละหมาดซุบ 2. ต้องรีบละศีลอดเมื่อถึงเวลาดวงอาทิตย์ตก ด้วยอินทผลัมสด รุตอบ หรือผลอินทผลัมแห้ง ตะมัร หรือน้ำเปล่าที่สะอาด 3. หลีกเลี่ยงการพูดจาโกหก ไร้สาระ นินทา หรือเกี้ยวพาราสี หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ใครมาชวนทะเลาะให้บอกเขาว่า ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ครับ ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการจัดเตรียมอาหารเกินความจำเป็น หรือฟุ่มเฟือย เพราะการฟุ่มเฟือยเป็นวิถีชีวิตของชัยฏอนมารร้าย 5. จุนเจือ เอื้ออาทร แบ่งปัน ทั้งความรู้ทรัพย์สินอาหารให้แก่กันและกัน สิ่งที่ทำให้เสียศีลอด สิ่งที่ทำให้เสียศีลอดและบังคับ วาญิบต้องชดใช้กอฎอ 1. การกิน การดื่ม อาเจียนโดยเจตนา 2. สตรีมีประจำเดือน มีเฮดและเลือดหลังคลอดบุตรนิฟาส 3. การนำสิ่งใดเข้าสู่ร่างกายทางทวารทั้งเจ็ดโดยเจตนา 4. ทำให้อสุจิหลั่งโดยเจตนาไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม 5. เจตนาเลิกการถือศีลอด 6. การสิ้นสติเนื่องจากเป็นลมหรือมึนเมา 7. การสูบบุหรี่หรือการนัดยานัด 8. การสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม 9. การร่วมประเวณีในเดือนรอมฎอนขณะถือศีลอดช่วงเวลากลางวัน สิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้ขณะถือศีลอด 1. การอาบน้ำ หากน้ำเข้าปากโดยไม่ตั้งใจไม่ทำให้เสียศีลอด 2. การเอาน้ำกลั้วปาก แม้กระทำโดยไม่ได้อาบน้ำละหมาดก็ตาม 3. การถอนฟัน การเอายาใส่แผล 4. การกลืนน้ำลายที่สะอาด การสูดดมกลิ่นอาหาร กลิ่นดอกไม้ กลิ่นผลไม้ 5. การแปรงฟัน การขากเสลด 6. การชิมรสชาติของอาหาร เมื่อรู้รสแล้วจำเป็นต้องคายทิ้ง 8. การฉีดยาเข้าเส้นเลือดหรือว่ากล้ามเนื้อก็ได้ 9. การตื่นนอนในสภาพที่มีจุนูบ มีการหลั่งอสุจิ หรือมีการร่วมประเวณีในตอนกลางคืน แล้วค่อยอาบน้ำหลังแสงอรุณขึ้นแล้ว ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535
Tapi senyumlah seikhlas hati, senyuman dari hati, jatuh ke hati. Senyumlah.